ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ <coughs> วัด วัดอุทยานธรรมดงยางนี่ครับ เมื่อตะกี้ ไม่เมื่อตะกี้หรอกครับเมื่อตอนเที่ยง เราเดิน ธุดงค์มาจาก วัดป่านาดีนะครับ นี่เป็นครั้งแรกชีวิตของผมนะ <laughs> เมื่อเช้าก็เดินไป ไปฉันข้าวที่โน่นไปทำบุญที่โน่นฮะ แล้วก็ ฉันเสร็จก็เดินกลับมา เดินกลับมาประมาณ ตอนตอนเที่ยงประมาณเที่ยง ตอนนี้มาถึง วัดป่า เอ่อดงยาง เรียบร้อยแล้วครับ เวลาเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้ ผมไม่มีนาฬิกา ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับวัด เอ่อคลิกลิงนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ วัดป่านาดีนะ เนี่ย คือ หลวงพ่อแกพามาทำบุญ ก่อนที่จะออกเดินธุดงค์นะ เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ฮะตอนค่ำแต่ตอนเช้าแกก็เลยพามาทำบุญ ตักบาตร อยู่ที่วัดป่านาดีนะเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะเดินออกกลับวัด ประมาณกี่กิโลไม่รู้ฮะ เป็นครั้งแรกที่ผมได้เดินออกธุดงค์กับ การลงจากเขามา ท่องยุทธจักรครับ ก็ ใช้เวลา ประมาณ เดือนครึ่งนะ เนี่ย วัดป่านาดี วัดป่านาดีอำเภอศิลาลาด ไปกันครับ เนี่ยครับเส้นทางไปทางนี้ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ <coughs> วัด วัดอุทยานธรรมดงยางนี่ครับ เมื่อตะกี้ ไม่เมื่อตะกี้หรอกครับเมื่อตอนเที่ยง เราเดิน ธุดงค์มาจาก วัดป่านาดีนะครับ นี่เป็นครั้งแรกชีวิตของผมนะ <laughs> เมื่อเช้าก็เดินไป ไปฉันข้าวที่โน่นไปทำบุญที่โน่นฮะ แล้วก็ ฉันเสร็จก็เดินกลับมา เดินกลับมาประมาณ ตอนตอนเที่ยงประมาณเที่ยง ตอนนี้มาถึง วัดป่า เอ่อดงยาง เรียบร้อยแล้วครับ เวลาเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันครับตอนนี้ ผมไม่มีนาฬิกา โอ้โห เป็นความรู้สึกที่ บอกไม่ถูกเลยจริงๆครับเพราะว่า เอ่อเป็นการเดินธุดงค์ด้วยการไม่ใส่รองเท้านะ คนที่ใส่เขาใส่รองเท้าก็มีแต่ผม อยากจะลองไม่ใส่ดู ดูซิว่าเท้ามันจะระเบิดไหม เพราะเพื่อที่จะ ทดสอบร่างกายของตัวเอง เพื่อดูว่าในวันพรุ่งนี้ ที่จะเดินไปวันแรกโอ้ไม่ใช่วันที่ยี่สิบห้านะวันที่ยี่สิบห้าวันนี้เราจะเดินทางไป จังหวัดกาญจนบุรีในตอนค่ำนะ แล้วก็ จะออกเดินธุดงค์เป็นทางการเดินกลับมาที่วัด ดงเก้ากัลยารามก็อยู่แต่แถวนี้เหมือนกันนะเป็นวัดของอาจารย์จรัญเหมือนกันแหละ วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน กำหนดสิ้นสุดของเขาก็เห็นเขาบอกว่าประมาณ วันที่สิบหก สิบเจ็ด มกราคมปีหน้านะมัน รวมๆแล้วก็ ประมาณ สองเดือน ประมาณนั้นนะประมาณเดือนสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันหรือ เผื่อๆไว้ก็ประมาณ สองเดือนประมาณนั้นนะฮะ ครับก็ คงประมาณนี้กันก่อนฮะ นู่นครับ ที่กำลังเดินตามหลังมาก็มี อันที่เขาไปถึงก่อนแล้วก็มีฮะประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ